สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 8 พฤษภาคม 2564 นะคะ วันนี้พาชมบ้านสวนหลังน้อย มีกิจกรรมที่จะทำอีกเยอะแยะอีกแล้วค่ะ คุณสามีคะ Bonjour
สวัสดีครับ
<laughs>
สุขสันต์วันเกิด mon amour.
ขอบคุณค่ะแม็กซี่
Happy birthday to you.
<laughs> ขอบคุณค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ
ร้อน
ร้อนค่ะ
ไม่มีลม
และวันนี้ทำความสะอาดอีกแล้วใช่ไหมคะ
ทำความสะอาดดู ดูสกปรก ดู
หญ้าค่ะหญ้าขึ้น ไม่ใช่สกปรก
หญ้า
ใช่
หญ้าเยอะ
หญ้าเยอะ เพราะว่าเราให้ฮอร์โมนไงคะ หญ้าเขาก็เจริญงอกงามเช่นกันค่ะนี่ค่ะ หญ้าเต็มต้นเลยค่ะ เต็มต้นกล้วยน้อยๆเนี่ยค่ะ
ต้องช่วยใจ
กล้วยน้อยๆของเรา แล้วก็วันนี้จะพาชมกิจกรรมปลูกต้นอินทผลัม
ที่ไหน
อยู่นู่นไงคะ
ที่นู่นโอ้
ใช่
ต้นอินทผลัม
ใช่ค่ะ ปลูก5ต้นวันนี้
ห้าต้น
ค่ะ
ว้าวดีมาก
ใช่ค่ะ
ปรบมือ
<laughs> ขอบคุณค่ะ วันนี้ special day นะ
Special Day วันที่8
แล้วก็ปลูกต้นอินทผลัมค่ะ เดี๋ยวพาชมนะคะ ต้นอินทผลัมเราปลูกแถวนี้5ต้นค่ะ เที่ยวที่แล้วเราปลูกไปแล้ว แต่ช่วงหน้าร้อนค่ะ เขาก็เลยตายหมดเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่โต ตอนนี้เราเริ่มปลูกใหม่วันนี้ วันดีนี่ค่ะ ต้นอินทผลัมของเรา นี่ค่ะ แล้วก็พาชม อันนี้ยังไม่ปลูกนะคะ นี่เราเพาะได้ประมาณ นี่ค่ะ เราเพาะเองค่ะ โดยธรรมชาติของเราเราอยากรู้ว่าเราสามารถทำได้แค่ไหน แล้วออกลูกออกผลผลิตมาจะเป็นตัวผู้ตัวเมียอย่างไร แต่เราก็ไม่ทราบหรอกค่ะ ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำ เราจะได้ต้นอินทผลัมที่คละเคล้ากันทั้งตัวผู้และตัวเมียค่ะ นี่ค่ะ แถวนี้ปลูก5ต้นค่ะ นี่ค่ะมอนามูสวยไหม โชว์ นี่ค่ะ
หนึ่งสอง สาม
นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งค่ะ ก็ถือว่าสวยนะคะ โตค่ะ สวยค่ะนี่ค่ะ เนาะดาลิง สวยเราได้ประมาณ4ใบ5ใบอะค่ะ
สวยครับ
นี่ค่ะ สวยงามอยู่ค่ะ น้องก็สูงค่ะ สวยค่ะ
โอเคป่ะไปดื่มกาแฟ
โอเค ค่ะ ไปดื่มกาแฟมอนามู bye bye
บายบาย
โอเค enjoy your coffee ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเจอกัน I plan one
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ วันนี้วันที่ 9 พฤษภาคม 2564 นะคะ พาชมพริกบ้านสวนทรงรักค่ะ นี่ค่ะ น้องสุกแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะนี่ สุกค่ะ สวยค่ะ สุกขาต้นเลย นี่ค่ะ ค่ะ สุกค่ะ ดกด้วยนะคะต้นนี้ สีสันสวยงามมากเลยนี่ค่ะ นี่ ค่ะมีเยอะนะคะนี่ค่ะ ต้นนี้ก็สวยค่ะดกมากค่ะนี่ ดกจังเลยค่ะต้นนี้ ว้าวภูมิใจมากๆเลยค่ะที่เรา สามารถ ทำพืชผักเกษตรสวนครัวผสมผสานได้รับประทาน อย่าง ภูมิใจค่ะภาคภูมิใจจริงๆค่ะ นี่ค่ะโอ้โหสุดยอดค่ะ เกษตรของเรา ผสมผสานนี่ค่ะ เห็นไหมคะเปลือกไข่เนี่ยค่ะที่ ตามร้านอาหาร น้อง มีน้องเหนียงก็ให้มาค่ะโอ้นี่ค่ะ แล้วก็คุณปุ๊ค่ะคุณปุ๊สเต็กเฮาส์ร้านอาหารมุมอร่อยค่ะ ให้เรามาเหมือนกันน่ารักที่สุด แล้วก็มีเพื่อนบ้านที่ เปี่ยมสุขของเราก็ให้มาเช่นกันค่ะนี่ค่ะ โอ้โหงามมากเลย นี่ค่ะ พริกดกมากค่ะ น้องก็ออกดอก ออกผลผลิต ได้ตลอดเลยค่ะ นี่ค่ะ ผักชีกำลังงามค่ะ นี่ค่ะพริกของเรา ธรรมชาติสุดๆนี่ค่ะดกค่ะ ดกค่ะ ต้นอินทผลัมสวย นี่ค่ะ ดกมากๆค่ะ พอได้ทานค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวขอตัวเก็บพริกก่อนนะคะ ค่ะ คุณสามีก็อยู่ที่นู่นค่ะ โอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ